สบายดีปะลุง พบพ้อกับช่องบ่าวรุ่งปะลุงเอ้ย มื้อนี้เราก็อยู่ที่ บ้านบ่าวรุ่งเองปะลุงเอ้ย ตอนนี้กำลังอ่า กำลังนั่งลิ้นปะลุงเอ้ยเพราะว่า จากมาแต่บ้านลุงบอยเนาะปะลุงเนาะ อืม ก็สิมา รีวิวเรือนอีก ครั้งหนึ่งปะลุงเอ้ย ที่หลังจาก เสร็จใส่ประตูป่องเอี่ยมแล้วแล้วปะลุงเอ้ย บัดนี้ก็สิมา ขอนำปะลุงหลายๆ ขอนำผู้ใหญ่ใจดีช่วยบ่าวรุ่งแหน่เด้อปะลุง สาบเรือนหรือว่าปูกะโลแหน่ปะลุงเอ้ย ตอนนี้ก็ยังบ่มีหินบ่มีทรายเนาะปะลุงเนาะ เออก็ มีแล้วปะลุงเอ้ย จบแล้วขอเว้าผิดปะลุงเอ้ย แต่เราว่ายังบ่ทัน มีค่าสร้างปะลุงเอ้ย ค่าสร้างก็จักสิจักพันประมาณสี่ห้าพันพู้นแหละ สี่ห้าพันบาทพู้นแหละปะลุงเอ้ย ค่าสร้างก็จักเพิ่นสิเอาเท่าใดจักว่าเกินห้าพันก็บ่จักเนาะ โอ้ยตายแล้วปะลุงเอ้ย ช็อตแรงเดี๋ยวนี้ บ่มีเงิน เงินก็บ่มีปะลุงเอ้ยช่วงนี้ ช็อตค่าบัตรเติมเงินก็บ่มี ช็อตแรงปะลุงเอ้ย ช่วยบ่าวรุ่งแหน่เด้อปะลุง ช่วยค่าสร้างแหน่ปะลุงเอ้ย ประมาณห้าหกพันนี่แหละ อยู่ในหลักนี่แหละปะลุงเอ้ย แล้วเสร็จสิ้นเบิดเนาะ แล้วค่าสร้างที่ปูกะโลนะปะลุงเอ้ย สิปูกะโลเนาะ ช่วยบ่าวรุ่งแหน่เด้อปะลุง ช่วยแชร์แหน่ปะลุงเอ้ยถ้า ถ้าอันนั้นก็ปะลุงเอ้ย ช่วยแชร์ให้ผู้ใหญ่ใจดีเห็นเนาะ ช่วยบ่าวรุ่งแหน่ปะลุงเอ้ยปูกะโลทางในบ้านแหน่ปะลุงเอ้ย เพราะว่า นอนแต่ละมื้อก็โอ้ยร้อนแรงหลายปะลุงเอ้ย บ่อยากสิเว้า ปูกะโลแล้วก็ยังไคอยู่ปะลุงเอ้ย เรือนบ่ทันได้สาบก็ยังไคอยู่เนาะ แล้วแล้วก็อยาก ก่อออกมานอกพู้นแหล้วปะลุงเอ้ยถ้าบัดมีเงินพู้นแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็ช็อตแรงปะลุงเอ้ย ถ้าหลังคายามฝนนี่ก็ อยู่บ่ได้ปะลุงเอ้ย หลังคาในบ้านบ่ลุงนะ โอ้คันยามฝนนี่บ่อยากสิเว้า บ่ได้เลย อยู่บ่ได้ หัว ซ้ำ ซ้ำหลังกะสีนี่พุ่นเลย ซ้ำคลองมันนี่มันไหลลงมานะ ความมันหัว บ่อยากสิเว้าพุ่นเลย ถ้าปะลุงบ่เชื่อก็พู้นแหละปะลุงเอ้ย บ่ลุงสิถ่ายให้เบิ่งบัด ฝนตกแฮงอีหลีปะลุงเอ้ย โอ้บ่อยากสิเว้า คือลุงมาถ่ายถ่ายช่วงตะกี้เนาะ หม้อแหกแตกกระโปงโอ้ย ขึ้นแล้วก็อันนั้นปะลุงเอ้ย ซอยบ่ลุงแหน่เด้อปะลุง มารีวิวทางในเฮือนเนาะ ตอนนี้ก็เข้ามาในแล้วปะลุงเอ้ย อืม พื้นก็ปะลุงเอ้ย หลังคาก็ได้ โอ้ตายตาย บาดพู้นแหละปะลุงเอ้ย บัดยามฝนน่ะคือสิได้เห็นกันคักปะลุงเอ้ย โอ้บ่อยากสิเว้าเลย นี่แหละ กระเบื้องปะลุงเอ้ย หกสิบแก๊สปะลุงเอ้ย ก็สิเอาลายนี้เนาะเพราะว่าจักสิเอา ลายนี้แหละปะลุงเอ้ยลายงามอยู่ เพราะว่าหกสิบแก๊ส บ่พอก็ยังน้อยหนึ่งปะลุงเอ้ย หน้าต่างเนาะ หลังจากที่เราบ่ได้รีวิวไปหลายเติบแล้วปะลุงเอ้ย อ่าหลายเดือนเติบแล้วก็ว่าได้ บ่พอก็ยังสิประมาณแก๊สสองแก๊สนี่แหละปะลุงเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้บ่ลุงสิมานะปะลุงเอ้ย รีวิวเรือนให้ปะลุงได้เบิ่งได้ชมอีก แล้วก็วอนขอนะปะลุงเนาะ ขอให้ช่วยปะลุงอีกเด้อปะลุง จักห้าหกพันนี่นะปะลุงเอ้ย ช่วยปะลุงนี่ เพราะว่าค่าสร้างยังแต่ค่าสร้างเพิ่นปะลุงเอ้ย ก็ขอ ก็ขอวอนนำหน่อยเด้อปะลุง ลุงต้อยเพิ่นก็ช่วยสองพันปะลุงเอ้ย แต่เฮิงแหละบ่ลุงก็บ่ได้เว้าเนาะ แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีอีกผู้หนึ่ง หรือว่าสิแม่นคนเดียวก็บ่รู้เนาะปะลุงเนาะ ลุงบ่ลุงก็บ่ได้ถามลุงปะลุงเอ้ยขอโทษขออภัยนำหลาย เพิ่นช่วยมามื้อนี้พันบาทปะลุงเอ้ยเพิ่นว่าซื้อทรายปะลุงเอ้ย อืม ก็ขอขอบบุญกราบขอบคุณหลายๆปะลุงเอ้ย กราบขอบคุณอย่างงามเลยที่ช่วยปะลุงเนาะ อืม แต่ว่าตอนนี้ก็ยัง ยังแค่ค่าสร้างเพิ่นป้าลุงเอ้ย ทรายก็ทันได้ซื้อดอกป้าลุงเอ้ย เพราะว่าคันเราซื้อมาแล้วเราย้านไก่เป็ดกาหยังมาแล้วมันสะออกแล้วมันอันนั้นป้าลุงเอ้ย คันแม่นเราซื้อมาแล้วเราต้องได้เฮ็ดเลยมันคักอยู่ ก็จั่งสิแนวนั้นแหละป้าลุงเอ้ย เพราะว่าซื้อมาเก็บไว้ก็คือเก่า เราสั่งมาเก็บไว้คือเก่าเพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดหยังเดะ บ่ได้ปูได้หยังเดะ คันเราปูก็ไคอยู่ โทรทัศน์ก็บ่มีความหมายป้าลุงเอ้ย จอใหญ่ซื่อๆก็บ่มีความหมายเนาะ มันเพป้าลุงเอ้ย ไปทำงานอยู่ไทยแหละเฒ่าแก่เพิ่นให้พ่อบ่ลุงป้าลุงเอ้ย ให้ก็บ่แพงดอกป้าลุงเอ้ย แต่ตะกี้พู้นเนาะ ก็แปลงช่วยแปลงบ่ลุงน่ะป้าลุงเอ้ย จักสิจักพันแหละ ประมาณสองสามพันนี่นะมั้ง ภาพบ่ลุงเบิ่งแล้วมับไปบาดเดียวแล้วมิดจีหลีบัดนี้ป้าลุงเอ้ยเบิ่งบ่ได้เลย จักแม่นเป็นหยัง ดับจอปับ เบิ่งบ่ได้ป้าลุงเอ้ย โอ้ยก็เสียดายอยู่อยากเบิ่งป้าลุงเอ้ย บ่ได้เบิ่งแต่เหิงบ่ได้เบิ่งละครอิหยังเบิ่งแต่เหิงนะป้าลุงเอ้ย มีแต่ค่ำมาเล่นโทรศัพท์หน่อยหนึ่งนอน ตะกี้ยังโอ้ยเบิ่งโทรทัศน์แล้วยังไคแหน่ป้าลุงเอ้ยเพราะว่าคือว่าแหล้วเนาะบ่มีแนวเบิ่ง โซกๆเซกๆนอนไผนอนมัน นี่แหละพ่อบ่ลุงก็สิพ่อบ่ลุงกับแม่ก็สินอนแบบนี้ป้าลุงเอ้ย บ่ลุงสินอนทางพู้น ทางพู้นน่ะคันยามฝนน่ะป้าลุงห้องบ่ลุงน่ะบ่อาบน้ำก็ได้ยามมื้อแลงน่ะคันฝนตกน่ะ เปียกเบิด ส่ำกว่าเราอาบน้ำป้าลุงเอ้ย อ๋อ วอนผู้ใหญ่ใจดีช่วยบ่ลุงแหน่เด้อป้าลุง ช่วยแหน่เด้อ ช่วยปู ช่วยค่าสร้างแหน่ป้าลุงเอ้ย ประมาณห้าหกพันเนาะ แล้วก็แปลงโทรศัพท์โทรทัศน์ให้บ่ลุงแหน่เด้อป้าลุง แต่ค่าโทรศัพท์ก็ยังยืมกับป้าเพิ่นอยู่ป้าลุงเอ้ยก็ยังบ่ได้ให้เพิ่นเนาะ เจ้าว่าเพิ่นคองแล้วบ่จักเฮ้อ อย่าฟ้าวคองเด้อถ้าเบิ่งคลิปเนาะ ถ้าเบิ่งคลิปบ่ลุงก็อย่าฟ้าวคองเด้อ วอนขอซอยเด้อป้าลุง ซอยค่าสร้าง ค่าสร้างปูกระเบื้องเนาะป้าลุงเนาะ ส่วน ทรายกับปูนนี่น่าจะได้อยู่แล้วป้าลุงเอ้ย เพราะว่าลุงต้อยก็ซอย สองพัน แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีผู้หนึ่งเนาะ ซอยพันหนึ่ง ก็ขอขอบคุณ กราบขอบคุณอย่างงามเด้อป้าลุง กราบขอบคุณอย่างงามที่ซอยครอบครัวป้าลุงเนาะ นี่ โอ้ คัน คันบ่มีป้าลุงซอยนี่ก็ ปองเยี่ยมมันก็จักสิโดนปานใดป้าลุงเอ้ย คันถ้าบ่ลุงมีครอบมีครัวพู้นแหละป้าลุงเอ้ย หรือว่าแล้วเลยก็บ่จักแหละ มาบัดนี้ก็ยังไคแหน่อยู่ได้พอได้มีปองเยี่ยมเนาะ กระเบื้อง อ่าก็ยังไคอยู่ป้าลุงเอ้ยเรือนบ่ทันสาบก็ยังไคอยู่พอได้ปูกะโลเนาะ ส่วนหลังคาก็โอ้บ่อยากสิเว้าป้าลุงเอ้ย หัว หม้อแหกแตกกระโปะเอามาโต่งป้าลุงเอ้ย โอ้ หม้อแหกแตกกระโปะมาห่วง คิดแล้วก็โอ้ อืม ซอยแหน่เด้อป้าลุง วอน ซอยแชร์ให้ผู้ใหญ่ใจดีมาซอยป้าลุงแหน่เด้อป้าลุง ซอยค่าสร้างนะป้าลุงเอ้ย คันป้าลุงสิให้เฮ็ดโลดก็บ่มีค่าสร้างให้เพิ่นเนาะ ก็ช่วงนี้ป้าลุงก็ยังซอดซอด ซอดแห้งนะป้าลุงเอ้ยบ่แม่นซอดธรรมดา ซอดแห้งเลยแหละ ไปทำงานอยู่กรุงเทพมาก็ ก็พอได้จุบค่ารถมาป้าลุงเอ้ย บ่แม่นว่าเว้าอิหยังจุบค่ารถดอกป้าลุงเอ้ย ลงไปประมาณห้าหกเดือนหนึ่งป้าลุงเอ้ย ลงไปห้าหกเดือนก็ขึ้นมา ลงไปปีสองพัน คือแล้วเข้าปีนี้ แล้วก็ลงป้าลุงเอ้ย แล้วก็ดำนาดำนาแล้วแล้วก็มาป้าลุงเอ้ย คือปีก่อนหั้นดำนาแล้วก็มาป้าลุงเอ้ยปีที่แล้วนี่ วังใดนี่แหละป้าลุงเอ้ย ดำนาแล้วก็มา โอ้ยก็ยังคือเสียดายอยู่บ่ได้เฮ็ดนานำหมู่ เบิ่งแหน่ป้าลุงเอ้ยข้าวกินก็สิเบิดเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หก แปดเก้าสิบยังสิบสอบป้าลุงเอ้ย สิบสอบนี่บ่ได้เฮิงได้ป้าลุงเอ้ย เฮาไปสีสองสอบนี่มันสิได้อยู่ข้าวสารอยู่สอบหนึ่ง อันนี้มันสิเป็นข้าวเปลือกป้าลุงเอ้ย เท่านี้แหละข้าวนั่นแหละป้าลุงเอ้ย อืม ซอยค่าสร้างบ่ลุงเด้อป้าลุง วอน บ่ลุงก็ บ่มีป้าลุงเอ้ยก็ได้แต่ขอนำป้าลุงเนาะ ก็อย่าดราม่าป้าลุงเด้อป้าลุง ถ้าว่า บ่ได้ซอยบ่ลุงทางเงินก็ เบิ่งคลิปบ่ลุงให้จบแล้วก็ซอยแชร์ออกไปหลายๆบ่ลุงเอ้ย สาม สี่ ห้าแชร์เนาะให้มาซอยบ่ลุงกันเด้อบ่ลุง ครอบครัวบ่ลุงก็สิประมาณนี้แหละบ่ลุงเอ้ย อดอกอยากอดอดอยากอยากนั่นแหละ เฮ็ดแนวใดซะเนาะหาบ่มีเนาะ <sighs> เว้ามาแล้วน้อยใจว่าซั่น มาฮอดนี้ก็สิได้ขออำลาพาจากแล้วลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและรับชมช่องบ่ลุงเด้อบ่ลุง ก็ซอยเชียร์ซอยดัน ซอยเบิ่งคลิปบ่ลุงให้ ฮอดพันแหน่เด้อบ่ลุง ฮอดพันแหน่เนาะเพราะว่าบ่ลุงก็คันบ่ฮอดพันก็ บ่ได้เงินบ่ลุงเอ้ยก็ช่วงนี้ก็ช็อตแรงเนาะ จักได้เสียค่าบัตร บัตรก็แต่บ่ลุงก็ยังใครอยู่ได้บ่ลุงผู้เดียว บัดนี้ก็มาแม่เพิ่นอีก แม่ก็ยังได้ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบบ่ลุงเอ้ย บ่แม่นเด้ผู้ติดตามได้บ่ลุงเจ็ดร้อยยี่สิบ ก็ซอย เข้าไปติดกดติดตามช่องแม่บ่ลุงให้เด้อบ่ลุง ก็ชื่อแค่ว่าแม่บ่ลุงเองบ่ลุงเอ้ย ก็คือชื่อบ่ลุงนี่แหละ เพียงแค่ใส่คำว่าแม่เด้อบ่ลุง อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องแม่บ่ลุงเนาะ บ๊ายบาย